ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนการลง mod นะครับของเกม Ghost Recon Breakpoint นะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะหัดลง mod แรก ๆ เลยนะครับ ให้มาที่โปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ของผมเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันดับที่ 2 เมื่อเราโหลดโปรแกรมมาแล้วเนี่ยให้มาโหลดตัวนี้ขึ้นมานะครับ โหลดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันดับที่ 3 ให้มาโหลดไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเราไม่โหลดตัวเนี้ย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าให้วางทับไว้ตรงไหน ถ้าเราไม่โหลดเกมของเราจะค้าง แล้วมันก็จะเด้งออก ไม่ว่าเราจะลง mod ตัวอื่นตัวไหนก็ตามเนี่ย เกมเราค้างแน่นอนนะครับ บางเกมก็ค้าง บางเกมก็ไม่ค้างนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ มาที่รูปเฟืองนะครับ Setting เสร็จแล้วให้มาที่ไฟล์นะครับ กดมาที่ไฟล์ ติ๊กลูกศรข้างบนนี้ออก เปลี่ยนจากเลข 1 เป็นเลข 0 นะครับ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นให้มาที่รูปปากกา นี่ครับ เสร็จแล้วให้มาเนี่ยครับ มาตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ให้เลือกคำว่า RGB นะครับ แล้วก็กดเปิด อันนี้ของผมทำเสร็จเรียบร้อยไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่นี่ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้น ให้เรามาที่ไดซีก่อนนะครับ ไดซีนี่ครับ ไฟล์ โปรแกรมไฟล์ มาเลือกที่ Steam มาที่ Steam App มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกเกม Ghost Recon Breakpoint ไฟล์เกมที่เราเก็บไว้ จากนั้นให้เราเนี่ยครับ โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ ตามที่ผมบอกเนี่ยครับ ของผมเนี่ยครับ มันก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้ก๊อปตัวนี้มาเลยครับ ก๊อปตัวนี้มา เสร็จแล้วให้มาวางไว้ตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ วาง อันนี้ของผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือวางไปเลย เสร็จแล้วมาที่โปรแกรมตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับ ให้เรามาเลือก มาเลือกตัวนี้นะครับเนี่ยครับ กดคลิกขวา เสร็จแล้วกด unpack เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดคลิกขวากด unpack แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ กดคลิกขวาแล้วก็กด unpack เสร็จแล้วเราไปที่ Drive C ครับ ไฟล์ที่เราเก็บเกมเอาไว้นะครับ นี่ครับ ไฟล์มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ที่ว่าเราแยกไฟล์มันออกมา เนี่ยครับ มันก็คือตัวนี้ครับ ตามโปรแกรม นี่ครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเอาไว้มา repack เวลาเราลง mod เสร็จใช่ไหมครับ เราจะมา repack อีกทีหนึ่งเสร็จแล้ว mod ที่เราจะลงวันนี้ก็คือเป็น Glock 17 ก็คือตัวนี้ครับนี่ครับ Glock 17 ของผมลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก็คือไฟล์มันจะมีอยู่เนี่ยครับ มันจะมีไฟล์หลัก เราก็โหลดไฟล์หลักมา ส่วนไฟล์เสริม ผมไม่ได้โหลด .45 ผมโหลดไอ้ตัวนี้มาครับ ท่อลดเสียงเนี่ยครับ เสร็จแล้ว เรามาลง mod ของ Glock 17 เลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ มันจะเขียนเลยครับ Data PC Extra ตามโปรแกรมที่ว่าตามนี้เลยครับที่ว่ามันเก็บไฟล์เกมของเราครับเนี่ยครับ ที่เราแตกไฟล์ไปเมื่อกี้นะครับ ดับเบิลคลิกตัว mod เข้าไปครับ ก๊อปมันออกมาครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ กดวางไปเลยครับ ของผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วมาที่โปรแกรมตัวนี้ครับ คลิกขวาแล้วกด repack เมื่อกด repack เสร็จแล้วมาตัวที่2ครับ นี่ครับตัวนี้ก๊อปมันออกมา แล้วมาที่ไฟล์ตัวนี้ครับ กดเปิดไปครับ เสร็จแล้วกดวาง เมื่อกดวางเสร็จเหมือนเดิมครับ มาที่โปรแกรมตัวนี้ครับ กด repack นี่ครับ อันที่3ก๊อปมาทั้งหมดเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้ว ก็กดวาง ส่วนอีกตัวหนึ่งครับมันจะเป็นท่อลดเสียง ก็คือ เนี่ยครับตัวนี้ ตัวท่อลดเสียง ของก๊อก นี่ครับกด Copy มา ก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดวาง กดวางเสร็จ มาที่โปรแกรมเหมือนเดิมครับ กด Repack ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เกมที่เราลงไปเนี่ย มันจะติดไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ มาดูกันนะว่า มอดที่เราลงเนี่ยมันติดไหม นี่ครับ Glock 17 ที่ว่าผมลง mod เอาไว้นะครับ นะครับก็จะมี นะครับแมกกาซีน ท่อลดเสียง อันนี้ ไฟฉายเนี่ยผมลง mod ไว้ตั้งนานแล้วนะครับของ Glock สำหรับคนที่ลง mod Glock 17 นะครับจริงๆอ่ะ ปืนมันจะไม่ ได้อยู่ในนี้นะครับ เราจะต้องไปที่ร้านค้ามันนะครับเพื่อไปซื้อปืน Glock 17 ออกมา เพราะในร้านค้าเนี่ย มันจะไม่มี Glock 17 ถ้าเราไม่ลง mod นะครับเนี่ยกด E เข้าค่ายไปนะครับ เนี่ยครับมาที่ร้านค้านะครับ เสร็จแล้วมาที่ เนี่ยครับอาวุธปืน มาที่เนี่ยครับปืนพกเนี่ยครับก็คือ ปืนก๊อก17ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือผมได้ซื้อออกมาแล้ว คือถ้าเราไม่ลงหมดก็คือมันก็จะไม่โผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ก็สำหรับ ใครที่ลงม็อด ไม่ติดยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปไว้ได้นะครับ แล้วยังไงผมก็จะมาตอบคำถามให้ครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนลงม็อด ตัวอื่นของเกม Ghost Recon Breakpoint นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ